สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มีหัวใจรักในการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับตลอดทั้งวันนี้ที่เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับก็อยู่ในพระธรรมนะครับ มัทธิวนะครับ บทที่หกข้อที่ ยี่สิบห้านะครับถึงข้อที่สามสิบสี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้านะครับใน หัวเรื่องนะครับพระคริสต์ทรงห่วงนะครับก็ อยู่ในพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่หกข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบสี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันในตลอดทั้งวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับในฉบับของผมมันก็เป็นฉบับ สองพันสิบเอ็ดนะครับก็ ให้พี่น้องรับฟังไปด้วยกันนะครับ เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ ร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกบนท้องฟ้าพวกมันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงดู พวกมันไว้ ท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือ มีใครในพวกท่านที่โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไมจงพิจารณาดูดอกไม้ในทุ่งนานั้นเติบโตขึ้นอย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกพวกท่านว่าแม้แต่กษัตริย์โซโลมอนเมื่อทรงบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรี ก็ไม่ได้แต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง และถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าในทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นวันซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอ้พวกมีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงแต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งหมด สิ่งทั้งปวงนี้ให้เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีความทุกข์มากพออยู่แล้ว เราใช้เวลานี้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดสอนเราให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นห่วงชีวิตของเราที่ทรงเป็นห่วงเราและได้ หนุนใจเราผ่านทางพระคำในวันนี้ด้วยเราขอฝากช่วงเวลาต่อไปไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรพระบิดาเจ้าขอให้เราได้เกิดความเข้าใจในพระวจนะคำของพระองค์ด้วยอธิษฐานร่วมใจกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็พี่น้องครับ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่จะละทิ้งความกังวลกระวายและเรียนรู้ที่จะวางใจพระเจ้า อย่างไม่สงสัยเอเมนนะครับก็ พี่น้องครับ เราจะละทิ้งความกังวลกระวายได้ละได้อย่างไรนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ อยากจะแบ่งปันนะฮะอย่างน้อยนะครับสามประการนะครับก็ อยากให้เราที่จะเรียนรู้และศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยไปด้วยกันนะครับเอเมนนะครับพี่น้องโอเคนะครับ ก็ประการที่หนึ่งนะครับ เราจะละทิ้งความกังวลกระวายได้อย่างไรนะครับก็ประการที่หนึ่งคือ มีชีวิตที่อธิษฐานอยู่เสมอใช่ไหมครับก็พระวจนะคำของพระเจ้าบอกนะครับบอกกับเราว่าเราจะละทิ้งความกังวลกระวายได้อย่างไรนะครับ ก็ ในข้อที่สามสิบสามใช่ไหมครับเมื่อเราอ่านไปบอกว่าแต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พี่น้องครับ ในเวลาที่เราเกิดความทุกข์ใจในเวลาที่เราเกิดเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเกิดความกังวลกระวายหรือกังวลพี่น้องตัดสินใจทำสิ่งใดก่อน สิ่งอื่นครับพี่น้องให้อะไรเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราเมื่อ เราเจอปัญหาหรือสถานการณ์ นะครับก็ เชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนก็เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานใช่ไหมครับเหมือนอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่อาจารย์ ตั้มเทศนาใช่ไหมครับในการติดกระดุมเม็ดแรกเราให้อะไรเป็นสิ่งแรกในการดำเนินชีวิตของเรา เช่นเดียวกันครับพี่น้องในพระคำในตอนนี้พระเยซูก็บอกกับเราว่าเราควรที่จะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะฮะให้พระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดนะครับผมคือให้เราที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระเยซูบอกว่าแล้วคำสัญญานี้ว่าแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมใช่ไหมครับสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้คำว่าเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้หมายความว่าพระเจ้าทรงเข้าใจในความจำเป็นในความจำกัดในชีวิตของเราแต่สิ่งที่สำคัญนั้นคือเราพร้อมที่จะให้พระเจ้าก่อนหรือไม่ครับ ก็ เราจะ ละทิ้งความกระวนกระวายได้อย่างไรครับ ก็ประการที่หนึ่งคือมีชีวิตที่อธิษฐานอยู่เสมอนะครับ พี่น้องก็ในเวลาที่เกิดความทุกข์ใจนะครับ ก็เราควรที่จะนำความทุกข์ใจเหล่านั้นไปฝากไว้ที่ใครครับพี่น้อง ฝากไว้ที่พระเจ้าเอเมนนะครับ เพราะว่าพระเจ้าพร้อมที่จะรับฟังปัญหา พร้อมที่จะรับฟัง ความทุกข์ยากลำบากที่อยู่ในใจของเรา พระเจ้าพร้อมอยู่เสมอ เมื่อใดที่เราเข้ามาหาพระองค์ เมื่อใดที่เราจะจะพูดคุยกับพระองค์ พระเจ้าพร้อมอยู่เสมอที่จะ อยู่เคียงข้างเรา ที่จะคอยให้คำปรึกษา ที่จะคอยแนะนำ หรือแม้แต่ที่จะช่วยเรานะครับ พี่น้อง แต่ก่อนสิ่งอื่น ก่อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คือเราควรที่จะ ทูลเรื่องราวที่อยู่ในใจของเราบอกกับพระเจ้านะครับ เมื่อเราเกิดความกังวลกระวายนะครับ ก็พี่น้องครับ ประการที่สองนะครับ เราจะละทิ้งความกังวลกระวายได้อย่างไรนะครับ ก็ประการที่สองคือมีชีวิตที่วางใจพระเจ้าในทุกๆรอบด้านนะครับ ก็ เราจะ มีเราจะละทิ้งความกังวลกระวายได้อย่างไร ก็โดยที่เราจะวางใจ พระเจ้านะครับ มีชีวิตที่วางใจพระเจ้าในทุกๆรอบด้านนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สามนะครับ ข้อที่ ห้าและข้อที่หกนะครับ บอกกับเราดังนี้ว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีทางของเจ้าราบรื่น พี่น้องครับ พระธรรมข้อนี้ก็เป็นหนึ่งในพระใน ข้อที่ผมประทับใจและก็ท่องจำไว้ในใจนะครับ เพราะว่าพระเจ้าก็ให้ผมเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้าในทุกๆรอบด้าน พี่น้องครับ เมื่อเรามีชีวิตที่วางใจในพระเจ้า เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับ และยอมรับรู้พระองค์ในทุกๆทาง พระคัมภีร์บอกกับเราว่า แล้วพระองค์จะทรงกระทำใช่ไหมครับ ให้วิถีทางของเรานั้นราบรื่นใช่ไหมครับ เอเมนนะครับ พี่น้อง ปัญหาหรือสิ่งต่างๆ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเกิดความกังวล เกิดความกระวนกระวายในจิตใจนะครับ บางอย่างมันอาจจะทำนำใจของเราให้ออกห่างจากพระเจ้าใช่ไหมครับ และอาจจะทำให้เรารู้สึกเฟลหรือรู้สึกแย่ก็อาจจะเป็นได้นะครับ แต่ในวันนี้ครับ พระคัมภีร์บอกกับเราว่าให้เราที่จะวางใจนะครับ พระเจ้าในทุกๆรอบด้าน ไม่ใช่แค่ด้านหนึ่งด้านใดนะครับ หรือสิ่งที่เราเผชิญ แต่พระเจ้าบอกว่าทุกๆด้านเลยในชีวิตของเรานะครับ โดยเมื่อเราวางใจพระเจ้านะครับ สิ่งที่ตามมาครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะทำกระทรงทรงกระทำให้วิถีทาง หมายถึงให้การดำเนินชีวิตของเราราบรื่นนะครับ เอเมนนะครับ พี่น้องชอบไหมครับ ผมก็ชอบนะครับผม อาเมนนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับ ประการที่สามนะครับ เราจะละทิ้งความกระวนกระวายได้อย่างไรนะครับ ประการที่สามคือมีชีวิตที่ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับผมก็ ไม่ว่าจะมีไม่ว่าจะในกรณีใดๆนะครับก็อยากให้เราที่จะเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับก็ พี่น้องครับ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตนะครับให้เราที่จะขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ในทุกๆกรณีครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มาจากการ ขอโทษครับพี่น้อง ไม่ว่า จะมาจากใจของเราหรือมาจากน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราผมเชื่อว่าพระเจ้าย่อมให้เกิดผลดีในทุกๆสิ่งเอเมนนะครับเพราะคัมภีร์เขียนไว้ว่าพระเจ้าพระเจ้าเขียนไว้ว่า พระองค์จะทรงกระทำให้ผู้ที่รักในพระองค์เกิดผลอันดีในทุกๆสิ่งใช่ไหมครับบางครั้งเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตจิตใจของเราผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนงานใช่ไหมครับในพระธรรมเยเรมีย์นะครับบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดบอกกับเราว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะครับเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าส่วนฉบับสองพันสิบเอ็ดก็บอกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าใช่ไหมฮะเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อ อ่าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายพวกเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าแก่พวกเจ้านะครับ ก็พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านะครับ มี ให้แผนงานพระเจ้าจัดเตรียมอนาคตจัดเตรียมชีวิตจัดเตรียมแผนงานให้สำหรับเราเพื่อเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรตินะครับพี่น้อง ผ่านทางชีวิตของเราและสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนะครับพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาทำร้ายใจไม่ใช่แผนงานพระเจ้าไม่เคยทำร้ายเรานะฮะแต่แผนงานพระเจ้าเพื่อจะสร้างชีวิตของเรานำชีวิตของเราให้ไปสู่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่นชีวิตของพระเยซูคริสต์ครับพี่น้อง ชีวิตของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่พระองค์ทรงถ่อมพระทัยลง นะครับ ยอมอยู่ในที่ที่ต่ำต้อยใช่ไหมครับ ยอมอยู่ในที่ที่ต่ำต้อยและไม่ใช่แค่นั้นพระองค์ทรงเชื่อฟัง นะครับจนกระทั่งความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขนพระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงยอมเชื่อฟังจนกระทั่งความมรณาที่กางเขนพี่น้องครับก็อยากให้เรามีชีวิตที่ ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอเหมือนอย่างชีวิตของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ทรงถ่อมใจ ทรงถ่อมพระทัยของพระองค์ลงเพื่อให้พระเพื่อให้แผนงานของพระเจ้านั้นสำเร็จนะครับและสิ่งนั้นนะฮะเมื่อพระเยซูถ่อมใจลง นะครับก็จึงทำให้เราได้มี ชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆนะครับ ไม่ว่าอุปสรรคไม่ว่าปัญหาสถานการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตของเรา ก็อยากให้เราที่จะขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับเหมือนอย่างพระธรรมฟิลิปปีใช่ไหมครับบทที่เท่าไหร่ครับพี่น้องบทที่สี่นะฮะอ่าได้บอกกับเราว่า บทที่สี่ข้อที่สี่เลยจนถึงข้อที่หกบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอนะครับอยู่อยู่ทุกเวลาฮะข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคนองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่ากระวนกระวายสิ่งใดๆแต่จงทูล พระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณนะครับพี่น้องแล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจความคิดของเราไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เอเมนนะครับพี่น้องก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ความกังวลกระวายนะครับ บางครั้ง มันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีแต่เราสามารถเปลี่ยนความกังวลกระวายที่เรามีนะครับเป็นความชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์ได้เอเมนนะครับเมื่อเราเข้ามาร้องทูลต่อพระองค์เมื่อเราเข้ามาอธิษฐานต่อพระองค์ใช่ไหมครับเมื่อเรามีชีวิตที่อธิษฐานกับพระเจ้าอยู่เสมอฝากความทุกข์ใจของเราไว้กับพระองค์และเมื่อเรามีชีวิตที่วางใจในพระองค์ในทุกๆรอบด้านและสุดท้ายนะครับเมื่อเรามีชีวิตที่ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอพี่น้องผมเชื่อว่าเราจะสามารถละทิ้งความกังวลกระวายที่อยู่ในใจ ของเราได้เอเมนนะครับแล้วก็ พระคัมภีร์นะครับเมื่อกี้ที่เราอ่านนะครับในพระธรรมมัทธิวนะบทสุดท้ายนะครับเออในข้อสุดท้ายนะครับก็บอกกับเราดังนี้ว่า เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้มีเรื่องราวนะฮะมีเรื่องที่กระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีความทุกข์มากพออยู่แล้ว พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงห่วงใยเราทุกๆคนนะครับ ก็หนุนใจพี่น้องนะครับ อยากให้เราที่จะละทิ้งความกังวลกระวายบางสิ่งบางอย่างที่ถ่วงใจของเราอยู่อยากให้เราที่จะมุ่งหาพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะมีความชื่นชมยินดีด้วยกันกับพระองค์ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับสำหรับ วิดีโอนี้นะฮะที่พี่น้องมีโอกาสได้รับชมรับฟังนะครับก็เชื่อว่าจะได้หนุนจิตชูใจพี่น้องและก็ตัวของผมเองด้วยครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับไว้เจอกันใหม่ในคำอธิษฐานในพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ